อกุศลก็คือกรรมนั่นแหละ ในสิ่งที่เราอะอาจจะรับมาเราเจอใครก็ไม่รู้เราไม่ชอบพลังลบเราไม่ชอบเราไม่รู้สึกแบบพอใจเราโกรธหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็มาฝังอยู่ในตัวเราหมดเลยแต่มันพอมันฝัง มันกลายเป็นมารแล้วก็เป็นอสูร และเป็นอสุรกายและเป็นเรียกว่าพญามารและพญาอสูรที่อยู่ในตัวเราอะวันนี้รู้ไหมว่าพญามารหรือพญาอสูรมันเยอะไหม ขนาดแบบขับออกขับออกขับออกแล้วถ้าเกิดเราไม่มาขับอะ ถ้าเราไม่เอาออกล่ะ มันก็ฝังอยู่โดยที่ไม่รู้ตัวมันเป็นพลังงานอะมันเป็นพลังงานที่มันฝังตรงนี้อาจารย์แม่จะบอกว่าการที่พระมารดาให้อาจารย์แม่มาบอกส่งต่อเรื่องการที่เราไล่พลังงานลบแล้วก็ดึงพลังงานบวกเข้าในตัวเราเนี่ย มันจะทำให้เราอะสุขภาพดีขึ้นหนึ่งนะ สุขภาพดีจิตเราดีขึ้น แล้วก็ภาวะกรรมดีเรามากขึ้นใช่ปะ เราสร้างบาปน้อยลง ชีวิตเราดีขึ้นอย่างแน่นอน ไอ้ตัวน่วงมันจะไม่น่วงแล้วอะ มันจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างอัศจรรย์เลยนะเชื่อไหม
เชื่อ
ลูกเชื่อกันไหม
เชื่อเจ้าค่ะ
วันนี้พอลูกได้เห็นแล้วก็รู้กับตัวเองเลยอะการที่เรามาเนี่ยในกลุ่มเล็กๆที่เรามาเนี่ยกี่คนที่เรามาเข้าคอร์สแล้วก็รับรู้ในสิ่งที่เราจะต้อง เอาไปปฏิบัติแล้วก็เอาไปย้ำเตือนตัวเองอาจารย์แม่เชื่อว่าในการที่ลูกได้มาแล้วก็อยู่ตรงเนี้ย มันเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไงเรียนรู้ในพลังงานในตัวเราเองด้วยจริงไหมใช่ปะ พลังว่าเรามันมีจริงๆนะความโกรธความหงุดหงิดความอิจฉาความไม่ชอบความไม่พอใจมันสิ่งร้ายทั้งหมดเลย แล้วพอพระมารดามาช่วยดึงช่วยล้างให้มันถอนอะคือแบบว่าเราถอนเองไม่ได้อะ ถอนไม่ได้นะต้องมาให้พระมารดาถอนแล้วก็ดึงให้ มันเป็นรากเหง้าที่เป็นแบบว่า บางทีอะจิตตรงเนี้ยมันเนิ่นนานเนาะ แต่พอเรามายอมรับอะเราจำได้ไหมตั้งแต่เล็กอะจนโตเราทำอะไรหรือว่าเราไม่ดียังไงเคยขโมยเงินพ่อแม่เคยทำอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วมันถอนออกมานะ แล้วนับแต่เนี้ย โบเจดาบรายสุมรกา ท่านบอกว่าไอ้สิ่งที่หน่วงอะ มันทำให้ชีวิตเราร่วง มันหายไปละ นับจากนี้ขอให้ลูกอะนึกถึงวันนี้ และเอากลับไปปฏิบัติ แล้วก็เบิกบุญ บุญกุศลอีกฝั่งหนึ่งอะที่เราบอกว่าเรารู้ แล้วก็ขอบุญตรงนี้หนุนนำเราแล้วก็ด้วยบารมีพระมารดาบุญตรงนี้จะหนุนนำเราเอามาใช้ เราเอาบุญเก่ามาใช้บุญที่เราสร้างมาใช้ และชีวิตเราจะ พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย นะ สาธุ